สถานีวิทยุมหาจุฬาเชียงใหม่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ ขอเสนอ ข้อคิดเพื่อชีวิตเป็นสุข วันนี้เสนอตอนข้อคิดจากพระอาจารย์ หลวงพ่อพุทธทาสภิกขุกล่าวไว้ว่า เลิกขอพรกันอย่างลมๆแล้งๆเสียที พรจริงๆคือการกระทำที่ดีที่ถูกต้องตามความเป็นมนุษย์ของตน ทำดีมันก็มีพรเสร็จสิ้นขึ้นมาในตัวการกระทำ อย่าไปขอพรคนอื่นเลย มันจะโง่